เทศกาลลูกชิ้นยืนกินในวันนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อพี่น้องจะได้เข้ามาชิมลูกชิ้นที่เป็นอัตลักษณ์ของบุรีรัมย์ซึ่งมีมานานกว่า ห้าสิบ ปีในสถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์นำไปสู่การส่งเสริมรายได้จากการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์
เริ่มได้
เริ่มเลยค่ะ
ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้ยไต่แล
ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาแล้ว
้ว โอ้โห โอ้โห สิบห้าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอาเอาเอาโอ้โหจริงนี่ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อย
อยากกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ถ้าหากได้กินกินกินเข้าไป เด็ดเผ็ดร้อนแซ่บซี้ดถึงใจ อร่อยจนหยุดหยุดหยุดไม่อยู่ มองดูเธอจิ้มและกัดเข้าไป ไม่ยอมแบ่งใครเลยกินจนหมด ระวังโดนตีนตีนตีนเพราะน้ำจิ้มหยดเดี๋ยวหาว่าฉันไม่เตือนอยากกินลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์ถ้าหากได้กินกินกินเข้าไป
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
ร้อนแซ่บซีดใจ
เอาละครับแต่ละคน
บางคนไม่โหมดกับพิตตี้
ทำไม
โหมดแข่งชิงแชมป์โลก
ดูเธอจิ้มและกัดเข้าไปไม่ยอมแบ่งใครเลยกินจนหมดระวังโดนตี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 นเพราะน้ำจิ้มหยดเดี๋ยวหาว่าฉันไม่เตือน
นักแข่งที่นั่งพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วนะครับสี่สามสองหนึ่ง ไป
ค่อยๆค่อย
กองเชียร์ I love you มากเลยนะคะ ใจเย็นนะคะค่อยๆ
ๆค่อยๆค่อยๆเมื่อวานกับวันนี้แตกต่างกันไหมความรู้สึก
ความอร่อย มากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
อุ้ย
อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวถามต่อนิดนึง
รู้จักพูดรู้จักพูดพรุ่งนี้มากินอีกนะอร่อยกว่านี้อีก วันนี้วันนี้มีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คิดว่าอะไรที่จะทำให้เราชนะพี่โป้งพี่ปั้นครับ
ความสวยค่ะ
ความสวยนะน้องนะ
ค่ะ
ปรบมือต้อนรับอินฟลูเอนเซอร์ของเราโป้งปั้นครับ The Fan
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยมาเลยครับก่อนหน้านี้ไม่เคยมาแต่ว่าจริงๆอยากมางานลูกชิ้นยืนกินหลายปีแล้วนะครับ
อุ้ยก็ประทับใจอาหารอร่อยนะที่นี่แล้วก็ที่ผมได้ไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวแบบปราสาทหินพนมรุ้ง
โอ้
ใช่ครับสวยแล้วก็คนน่ารักแล้วก็มีลูกชิ้นให้กินด้วย
ยี่สิบสี่นาทีสี่สิบ
ไม้หนึ่งมันแน่นก็คืออิ่มแล้วก็อร่อยมากครับ
โอ
อื้ ม
เขาบอกคุณภาพเนื้อแน่นนะครับ
ครับ
นะฮะตอนนี้นะฮะลูกชิ้นเข้าไป <laughs> สองร้อยไม้สองคนนี้ใครกินเยอะกว่ากันยกมือหน่อยฮะ
โอ้โห อ่ะ
ชนะเลิศน้ำจิ้มยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แค่กองเชียร์น้ำตาซึมเลยค่ะความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ
ศูนย์หนึ่งห้าครับ